โอ้ย ฝนก็มาแฮง เออ ก็แนะนำ
ขาดแล้ว ขาดมาไว้แล้ว ใส่ละ
ปวดขี้แล้ว ปวดขี้แล้ว ไปขี้อยู่
เอาไปเจาะน้ำคร่ำออกได้ไหม ผู้ใด
ช่วยกัน ช่วยกัน กิ่งออก เอากิ่งออกไปพุ่นแล้ว เออ โอ้ มันสิถีบเลย เอาออกไปไกลๆ
คลอดแล้วนะคะ คลอดแล้ว คลอดแล้ว ถูให้รกออกนะคะ น่าจะเจ็บ น่าจะเจ็บรก เจ็บท้อง น่าจะเจ็บท้องนะคะ เพื่อให้รกออกนะคะ โอ้ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง สงสัย โอ้ยอม ไม่ได้ทำอะไร เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่น้ำทอง เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่น้ำทองเด้อ เออ มือ ดูมือ ดูมือ สังเกตมือนางนะคะ โอ้ จับถึงลูกจนได้นะ ใช่ไหม ใช่ลูกไหม โอ้ โอ้ย สุดยอดนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้ นะคะ แม่โม รู้ลูกรู้ค่ะ แป๊บนึง ให้น้องยืนแข็งกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะปล่อยไปดื่มนมได้นะคะ เราต้องให้น้องช้างเนาะ พ่อควาญเขาจะรู้นะคะว่าช่วงไหนนะคะ ถึงสามารถปล่อยน้องช้างไปหาคุณแม่ได้นะคะ เป็นการปฐมพยาบาลน้องช้างเบื้องต้นนะคะ คือการเช็ดนะคะ เช็ดน้ำคร่ำนะคะ เช็ดอะไรออกจากตัวน้องๆ ช้างนะคะ เราให้น้องช้างยืนแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะปล่อยเด็กๆ ถึงจะปล่อยเด็กเข้าไปอยู่นะคะ เข้าไปอยู่กับคุณแม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้รกของคุณแม่ก็ยังไม่ออกนะคะ โอ้โห โอ้ สุดยอดเลยนะ อุ้ย จะไปหาแม่อย่างเดียว
เดี๋ยวไปเอาอยู่เพื่อนใส่พี่เด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
ไปเถอะด้านเขาขาต้องสิโอ้ตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหาพี่ดาววะ
โอ้
หาพี่ดาววะ
แล้วนั่นอยู่ไหน ครับเนี่ยอันนี้เนี่ย
โอ้โหจะเดินอย่างเดียวนะคะตอนนี้
ไฟบุก
น้องพรายบอกน้องพราย
เอาไฟ
โอ้ยกขาหน้าแล้วโอ้โห
เอาดันสิเอาขาดันเอาสิดันเอา
จะไปหาแม่อย่างเดียวนะคะ
เอาต้องซื้อไปซื้อไป
โอ้พ่อพรายน้อย
เอามาว่าเอาได้ยังมาโค้มา
โอ้จะไปหาแม่อย่างเดียวเลยค่ะ โอ้พ่อพราย โอ้ยกขานะ โอ้จะไปอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้แข็งแรงมากๆเลยนะ
นอนมันไว้มาหน่อย
แข็งแรงมากๆเลยนะ
แกโซนั่นเอากัน
พรายจะไปหาแม่แล้วนะ ไปอย่างเดียวนะตอนนี้
นอนขานอนขานอน
ยังเหนื่อยเชือกครับเป็นตัวเมียครับ
ยังอยู่ในท้อง
เทียบเสดาวอีกแล้ว
แม่ก็เริ่ม จะคว้าลูกนะครับเริ่มดมลูกนะครับ
เพื่อจะมีสัญชาตญาณเอาลูกเลยครับเอาลูกเลยครับดมเลยครับครับครับจมเลยครับ
เข้าภาษา
นี่นะตอนนี้นะคะการ โอ้โห
มันเป็นยังครับ รักลูกมากเลยครับแม่โมเม พูดดิ
บนสูงบนสูง บนสูง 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 action ตั้งแต่น้อยเลยอ่ะ ระวังสะดือเด้อ โอ้โหนะคะวันนี้พ่อควานนะคะมากางร่มให้พ่อพลายด้วยนะคะวันนี้ฝนตกนะคะดูนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะคุณพ่อของน้องนะคะ เดี๋ยวก็จะชูมือกันหน่อยเนาะตรงนี้นะคะ เริ่ม ปล่อยนะคะปล่อยให้
โอ้หัวหน้าเนี่ยหัวหน้า
เออ อ๋อนะคะจับหางจับหางนะคะ
เอา หายากมาดันดันไปก่อน
แม่หมูนะคะก็จะน่าจะเบ่งเอาลูกออกนะคะตอนนี้ เขาจะร้องเรียกลูกนะคะร้องเรียกให้ลูก ตอบนะคะตอนนี้
โอ้ยมันจะมาอะไรสู้มาจะ สร้างมันจะได้เธออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงคู่อีกเสียงคู่อีก
โอเคเนี่ยมันจน
คณะหัก
ไหนกระดิ่นไหนกระดิ่นโมเมนต์กระดิ่น โมมีขนาดนะคะ
เนาะโชคสองชั้น
จ้า
หมด นะคะงากระเด็นงากระเด็น ดังเปาะเลยนะคะ ได้ทั้งพลายได้ทั้งขนายนะคะวันนี้ โชคสองชั้นนะคะได้ลูกสองเชือกเลยนะคะวันนี้
มันสู้คือว่ามันแทงคืออย่าง
ใช่เดียว ขนายกินแม่
โอเคค่ะ ขอปิดท้ายเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่านะ ต้องรอให้ลูกแข็งแรงก่อนนะคะถึงสามารถเข้าไปอยู่กับแม่ได้นะคะ ต้องให้ลูกแข็งแรงก่อนนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็กำลังหัดให้ลูกกินนมนะคะ
เสียดังโฟงล้างงานคอย
ใส่ขานั่นดิ
ครับผม
ใส่ขาขวากัน
อย่ามาเล่นน้ำอุ้ย เจ้าไปดันหนามันต้องคุณก็ได้ ค่ะพ่อพาน น้องโมเมนี่คลอดตอนประมาณกี่โมงคะ
ไป 5:18 นาทีครับ
5:18 นาที
ครับผม
เจ็บท้องนานไหมคะ
เจ็บก็ เจ็บประมาณจะ ไหนป้าเป็นช่วงเขาเก็บนะ ขึ้นนี่นะเก็บช่วงเขาจะคลอดนี่นะ
โอ้ยมันคลอด4 ทุ่มกว่ามันต้องมันเจ็บ
แสดงว่าเจ็บไม่นานนะคะ
ครับเจ็บบ่นานครับ
อืม
ขนายก็ล่วงพร้อมครับเมื่อคืนนี้
อ้าวมีคนเก็บได้ไหมคะ
ครับได้ครับกวนนี่แหละก็น้ำกับพ่ออยู่น้ำกัน
โอ้ ขนาดกี่ข้างคะที่ร่วง
ข้างเดียวครับ
อืม
ข้างยาวครับ เหลือแต่ข้าง
แสดงว่าได้ของดีทั้งสองอย่างนะคะ
ครับก็ได้ของดี ครับ สองดิ้งครับสองดิ้ง
เป็น เป็นช้างพลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วตั้งชื่อให้น้องช้างหรือยังเนาะ
ยังครับครับยังครับ
ตอนนี้เราเรียกกันว่าน้องอาสาฬหะก่อนนะคะ
ครับ ครับ
เพราะน้องเกิดวันอาสาฬหะนะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะพ่อควานตื่นเต้นดีใจไหมคะ
ครับ ดีใจหลายครับ
ดีใจเนาะ
ครับครับ
ครั้งน้องท้องแรกด้วย
ครับท้องแรกด้วยครับ
อืมเขาตั้งท้องได้2 ปีเต็มไหมคะ
ถึงบอก20 เดือนกับ29 25 วัน
อืมแสดงว่า
ยี่ครับ20 เดือนครับ
น้องได้ ท้องได้ประมาณปีกว่าๆนะคะ
25วัน ครับ ครับ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ
ครับผ มขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะพ่อควาน ได้สมาชิกใหม่นะคะเป็น
ครับสมาชิกครับ
น้องพรายน่ารักมากเลย
ครับ ของอบจครับ
อยู่ในองค์การ
องค์การครับ
อบจเนาะ
ครับผม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เชือกนี้คอยพยุงลูกไว้นะ อัน
มึงแน่มึงคนดีนะมึงจับมืออ่ะ เนี่ยหายเนี่ยหาย